สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ปีนี้แน่นอน แต่ยังต้องปรับตัวอีกหน่อยนะครับ ปืนใหญ่เปลี่ยนหลายจุดนะ ได้ตัวใหม่ หก คนนะ มีวิกเตอร์โยเคเรสเข้ามาเป็นศูนย์หน้าแท้ๆคนแรกในรอบหลายปีนะครับ แต่ว่าคนอื่นยังต้องเรียนรู้ว่าจะเล่นกับโยเคเรสยังไง กุนซือมิเคล อาร์เตต้าก็มีการบ้านให้คิดว่าจะผสมสูตรใหม่ยังไง ให้ทีมได้ถ้วย <laughs> ไอ้ตรงนี้นี่ไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมครับนะเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลอุ่นเครื่องแพ้เบียเรลของสเปนคาบ้าน สาม ประตูต่อ สอง นะครับ เล่นดีแต่เสียประตูง่ายเหมือนเดิมนะครับ ยังต้องปรับกันต่อนะ วันนี้ยังมีเรื่องของซนฮึงมินนะครับ ประกาศลาสเปอร์สไปค้าแข้งในอเมริกา มีตัวเลือกใหม่ของนิวคาสเซิลถ้าไม่ได้เบนเชสโกนะ รวมทั้งมีความเห็นของอดีตโค้ชที่บอกว่าแมนยูไม่ควรซื้อเชสโก โอเค เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ อาร์เซนอลเมื่อคืนนี้อุ่นเครื่องกับเบียเรลเล่นในบ้านนะครับที่สนามเอมิเรตส์นะ สเปดตัวจริงของปืนใหญ่เนี่ย จัดเต็มเลยนะครับ ส่งวิกเตอร์โยเคเรสลงตัวจริงนะเล่นหน้าเป้า ซ้ายขวาบุคโยซาก้ากับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ กลาง สาม คนใช้คริสเตียนนอร์การ์ด อีตันวาเนรี่ แล้วก็มิเคลเมริโน ส่วนเบียเรลมีนิโคลาเปเป้นะครับ อดีตนักเตะอาร์เซนอลลงตัวจริง ปืนใหญ่ตามสไตล์นะครับ ลงมาลุยแหลกนะ เล่นเร็ว ไล่ press เร็วนะ ซาก้ากับมาร์ติเนลลี่บทบาทเยอะเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เบียเรลเนี่ยเขาขึงแนวรับแน่นเลย เกมรับมีแต่สีเหลืองเต็มพืชนะครับ วิกเตอร์โยเคเรสเล่นลำบากมากเลยนะ เบียเรลรอสวนครับ นาทีที่ สิบหก ชิงขึ้นนำได้ก่อนนะ เป๊ปเกกดชนเสานะ แล้วเชกีกาโดน่าเนี่ยตวัดแรงกลับเข้าไปนะครับ ประตูดาบิดรายาปัดบอลไม่พ้นนะ ไปตกเข้าเท้านิโคลาเปเป้ยิงจ่อๆเรียบร้อยเลยนะครับ เบียเรลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เปเป้ยิงทีมเก่านะครับ เขาไม่ดีใจนะครับ ตามมารยาทนะ อาร์เซนอลพอเสียไปก่อนก็ลุยนะครับ กดดันเขาได้ก็จริงนะครับท่านผู้ชมครับ แต่บอลสุดท้ายไม่ดีไง นะ บอลสุดท้ายไม่ดีนี่ยิงลำบากนะครับ ลูกเปิดจากด้านข้างเนี่ยไม่ค่อยถึงโยเคเรสนะครับ บางทีก็ยังติดยิงกันเองอ่ะ <laughs> ทั้งซาก้าทั้งมาร์ติเนลลี่ คือเกมรุกอาร์เซนอลเนี่ยเขาเน้น ตัวรุกซ้ายขวานะครับนะ ตัวด้านข้างนี่ยิงเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีหน้าเป้าเข้ามาแล้วไง บางลูก ก็ควรจะส่งนะครับนะ แต่ยังติดยิงเองอ่ะนะ นาที สามสิบสาม เบียเรลได้ประตูที่สอง อันนี้คือเหมือนลูกแรกเลยนะครับนะ กาโดน่านี่ตวัดจากซ้าย เคราดโมเรโนล้มตัวยิงนะครับ ดาบิรายาปัดได้แต่บอลเนี่ยฉลับไปเข้าเท้าเอตตาเอยองบอลเล่เต็มๆเลยนะครับ แค่สองหลาเอง สองศูนย์ นะครับนะ ความตื่นตัวในแนวรับอาร์เซนอล บางทีมีน้อยไปหน่อยนะครับ อืดไปนิดนึงว่างั้นเถอะนะครับลูกนี้ นั่นก็น่าจะป้องกันได้ดีกว่านี้นะครับนะ แต่ว่าอีกสองนาทีต่อมาครับปืนใหญ่ตีไข่แตก คริสเตียนนอร์การ์ดมิดฟิลด์ตัวใหม่นะครับโมงลูกเตะมุมที่เสาไกล มงเข้าไปง่ายๆเลยนะครับนอร์การ์ดไม่ได้มีใครประกบเลยนะครับลูกนี้ครึ่งแรกเบียเรลนำอยู่แค่ สองหนึ่ง ครึ่งหลังปืนใหญ่ทยอยเปลี่ยนตัวนะครับ มาร์ตินซูบิเมนดี้ลง คริสเตียนมอสเกราลงมาเสริมเกมรับนะครับเดคลันไรซ์ก็ลง เกป้าลงมาเป็นประตูแทนดาบิดรายานะครับ ครึ่งหลังวิกเตอร์โยเคเรสเกือบยิงได้ลูกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอย่างเสียวเลยลูกนี้นะ มิเกลเมริโนแทงเข้าไปในเขตโทษนะครับแล้วโยเคเรส speed ไปยิงแต่มุมมันแคบนะครับท่านผู้ชมครับยิงยากนะซัดไปติดเซฟลุยส์จูเนียร์ประตูเบียเรลนะครับแต่ลูกนี้แฟนก็คือฮาหลักนะครับ โยเคเรสยังบทบาทค่อนข้างน้อยอยู่นะครับนะ ยังต้องจูนขึ้นกัน ในส่วนของความฟิตผมว่าเขาก็ยังไม่เต็มร้อยหรอกนะครับยังต้องสร้างความฟิตกันอีกหน่อยหนึ่งนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับยังมีเวลานะ โยเคเรสโดนเปลี่ยนออกนาทีหกสิบสามนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดลงมาแทน แต่ว่านาทีหกสิบแปดเบียเรลได้ประตูที่สามจากจังหวะสวนกลับนะอาดูดันจูมานะครับหลุด กระชากไปยิงผ่านมือเกป้าเข้าไปนะครับเบียเรลทิ้งห่างสามประตูต่อหนึ่ง ปืนใหญ่พยายามหาทางกลับนะครับนาทีเจ็ดสิบหกอาร์เซนอลได้จุดโทษ แม็กซ์ดาวแมน ดาวรุ่งอายุสิบห้านะครับเรียกจุดโทษให้ทีมได้นะโดนทำฟาวล์นะครับเป็นจุดโทษมาร์ตินโอเดการ์ดสังหารเข้าไป อาร์เซนอลตามมา สามสอง แต่ที่เหลือ ไล่เสมอไม่สำเร็จนะครับท่านผู้ชมครับจบเกมเบียเรลเฉือนชนะสามประตูต่อสองนะครับ หลังแข่ง มีของแถมนะครับมีช่วงยิงลูกโทษแถมคนดูนะครับนะ ช่วงยิงลูกโทษเบียเรลก็ยังแม่นกว่านะครับเบียเรลยิงลูกโทษชนะอาร์เซนอลสี่ประตูต่อสามนะครับยิงโชว์เฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะ อาร์เซนอลเหลืออุ่นเครื่องอีกนัดหนึ่งก่อนเปิดฤดูกาลนะครับจะเจอกับแอตเลติกบิลเบาเก้าสิงหาคมนะครับ ยังมีเกมให้ทดลองนั่นโน่นนี่นะครับ ยังมีเวลาให้ปรับกันได้อยู่นะ โจทย์ในเกมรุกอาร์เซนอลตอนนี้ก็คือทำยังไงวิกเตอร์โยเคเรส ถึงจะมีส่วนร่วมในเกมรุกมากกว่านี้นะครับนะส่วนเกมรับนะต้องหยุดเสียประตูง่ายๆได้แล้วนะครับ <laughs> ประจำเลยบุกเขาแทบตายนะครับโดนสวนมาเปี้ยงเดียวเสียประตูอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับนะ แบ็กอาร์เซนอลบางทีขึ้นสูงแล้วลงไม่ทันไงเออนะมันต้องปรับกันนะครับ โอเคไปดูเรื่องของซนฮึงมินนะครับ ซนประกาศลาท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับปิดตำนานกับทีมตราไก่ หลังจากอยู่มานานถึงสิบปี ซนวัย สามสิบสาม โพสต์คลิปลาแฟนบอลสเปอร์นะครับเขาบอกว่าทุกคนจะอยู่ในรูปของเขาตลอดไป อันนี้คือท่าดีใจนะครับ ท่าดีใจของซนก็คือท่าถ่ายรูปนะเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาทำท่าถ่ายรูปฉลองประตูเนี่ยนั่นก็คือเขาเก็บความทรงจำร่วมกับแฟนๆนะครับ มันเป็นโมเมนต์ของพวกเรา เขาทำกรอบรูปทุกคนอยู่ในรูปกับเขาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะเรามีเวลาดีๆร่วมกันมากมายนะครับแฟนบอลอยู่กับเขาทั้งเวลาชนะ แล้วก็เวลาที่แพ้ขอบคุณสำหรับความรักตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซนฮึงมินหรือซนนี่ของแฟนบอลตราไก่เนี่ยย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่สเปอร์สเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ ลงเล่นรวมทุกถ้วย สี่ร้อยห้าสิบสี่ นัดยิงไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประตู ปิดท้ายสวยงามนะครับด้วยการพาทีมสเปอร์สคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้ว ซนเป็นกัปตันทีมนะครับภาพที่เขาชูถ้วยแชมป์เนี่ยจะเป็นตำนานของสโมสรตลอดกาลนะ ซนตัดสินใจย้ายจากสเปอร์สไปเล่นในอเมริกานะครับไปอยู่กับลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับทำสถิติเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในบอลลีกอเมริกา เซ็นสัญญา สอง ปีนะครับมีออปชั่นต่อเพิ่มอีก สอง ปีนะขอให้โชคดีนะครับซนฮึงมินนะ ส่วนลิเวอร์พูลเตรียมปล่อยดาร์วินนูนเยสไปเล่นในซาอุดิอาระเบียกับทีมอัลฮิลาลนะครับนะเขาบอกว่าตกลงค่าตัวกันได้แล้ว สี่สิบหก ล้านปอนด์ หงซื้อนูนเยสจากเบนฟิก้านะครับแพงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์รวมออปชั่นนะครับเมื่อ สาม ปีที่แล้ว แต่ว่าผลงานไม่ได้ตามเป้านะครับแฟนบอลรักแต่ว่าเขายิงประตูได้ค่อนข้างจะน้อยนะ น้องนุ่นน่าจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นะ นาโปลีกับเอซีมิลานให้ความสนใจก่อนนะครับแต่ว่าอัลฮิลาลทีมซาอุ เงินถึงกว่าอันนี้อยู่แล้วล่ะ <laughs> พร้อมจ่ายค่าตัวนูนเยส สี่สิบหก ล้านปอนด์ สัญญาส่วนตัวก็ดีที่สุดเลยนะครับนุ่นเนี่ยอาจจะได้ค่าเหนื่อยถึงสัปดาห์ละ สี่แสน ปอนด์นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยได้แค่อาทิตย์หนึ่งแสนสี่ <laughs> อยู่หงได้แสนสี่หมื่นปอนด์ถ้าไปซาอุได้สี่แสนปอนด์เห็นไหมเสพสุขเลยนะ <laughs> ข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับข้อเสนอของอัลฮิลาลแล้วนะครับ เหลือแค่ให้นุ่นตัดสินใจว่าอยากโกซาอุหรือเปล่า อยู่แค่นี้เองนะครับอยู่ที่นูนเยสนี่แหละ คาดว่าภายในสัปดาห์นี้คงจะรู้ผล นูนเยสเนี่ย ถ้าอยู่ต่อนะครับท่านผู้ชมครับแล้วลิเวอร์พูลซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักเข้ามาเพิ่มเนี่ยเขาจะหลุดเป็นกองหน้าสำรองหมายเลขสามทันทีนะครับ เป็นตัวเลือกเบอร์สามอ่ะโอกาสลงมันก็น้อยใช่ไหมน่าเห็นใจอยู่นะครับไปอยู่กับอัลฮิลาลเนี่ย น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ อัลฮิลาลไม่ใช่หมูนะครับท่านผู้ชมครับซูเปอร์สตาร์เต็มทีมเลย ในบอลสโมสรโลกเนี่ยที่อเมริกานะเคยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วนะครับทีมนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ส่วนความคืบหน้าเรื่องลิเวอร์พูลกับอเล็กซานเดอร์อิซัก แน่นอนนะครับว่าขึ้นอยู่กับการหาตัวแทนอิซักของนิวคาสเซิล สาลิกาเนี่ยส่อแววว่าน่าจะแห้วเบนจามินเชสโก ข่าวจากอังกฤษตอนนี้นะครับไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยก็คือ เชสโกเนี่ยน่าจะเลือกผี ไม่น่าจะมานิวคาสเซิลนะเพราะฉะนั้นสาลิกาดงเริ่มมองหาตัวเลือกอื่นเผื่อไว้แล้วนะครับ ล่าสุดสนใจนิโคลัสแจ็กสันของเชลซี แจ็กสันมีแววหมดอนาคตนะครับหลังจากสิงห์เนี่ยซื้อทั้งชัวเปโดรซื้อทั้งเลียมดีแลบเข้ามาเสริมแนวรุกนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วแจ็กสันมีโอกาสย้ายทีมสูงนะ ติดตรงค่าตัวแพงนี่แหละ <laughs> ตอนแรกเนี่ยอย่างที่เคยคุยไปนะครับเชลซีตั้งค่าตัวร้อยล้านปอนด์ นิโคลัสแจ็กสันร้อยล้านปอนด์ไปเลยนะ <laughs> คนตกใจบอกเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าตอนนี้แปดสิบล้านปอนด์น่าจะโอเคนะครับ ความจริงแปดสิบล้านสำหรับนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยมันก็แพงแล้วนะโคตรละแพงเลยอ่ะ <laughs> แพงกว่าเบนเชสโกอีกนะครับท่านผู้ชมครับเชสโกเนี่ยยังเจ็ดสิบกว่าล้านเท่านั้นเองนะครับนะ แจ็กสันยิงยี่สิบสี่ประตูจากสองปีที่เล่นในเชลซีในพรีเมียร์ลีกนะครับแถมวินัยไม่ค่อยดีด้วยนะโดนไล่ออกในบอลสโมสรโลก เล่นในเชลซีเจอนิวคาสเซิลฤดูกาลที่แล้วก็เจอใบแดงเหมือนกันนะครับตอนนั้นไปชักศอกใส่กองหลังสเวนวัตมันนะ ยิงน้อยแต่หัวร้อนนะตัวนี้เนี่ยนะ <laughs> นิวคาสเซิลจริงหรือเปล่านะรอดูกันนะครับ แต่สำหรับกรณีอเล็กซานเดอร์อิซัก น่าจะไม่มีอนาคตกับ นิวคาสเซิลซะแล้วนะครับ เมื่อวานนี้กุนซือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาจัดงาน Family Day ที่สนามซ้อมนะครับ ให้นักเตะพาครอบครัวพาลูกพาเมียนะครับมาสังสรรค์กัน ทานอาหารกลางวันร่วมกันนะครับสร้างบรรยากาศดีๆก่อนสู้ศึกฤดูกาลใหม่แต่ปรากฏว่างานนี้ อิซักไม่ได้รับเชิญนะครับนะ เหมือนเป็นส่วนเกินไปแล้วอ่ะนะสโมสรเนี่ยแจ้งให้มาซ้อมคนเดียวนะครับหลังจากเสร็จกิจกรรม Family Day คือรอให้คนอื่นเขากลับไปให้หมดก่อนอิซักค่อยมาทีหลังนะ โอ้โห เจ็บปวดปะล่ะใช่ไหม ดูสถานการณ์แล้วก็คือรอเวลาครับท่านผู้ชมครับ นิวคาสเซิลเนี่ยหากองหน้าใหม่ได้เมื่อไหร่เนี่ยก็คงปล่อยอิซักไปลิเวอร์พูลนะแต่สำคัญตรงจะหาได้ตอนไหนนี่แหละนะครับ <laughs> อาจจะยืดเยื้อ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้มั่นใจนะครับว่าน่าจะได้เบนจามินเชสโกนะ จะเอาเชสโกมาเป็นหนึ่งในแนวรุกร่วมกับมัทธิวส์กุนยาและแบรนด์เอมเบอร์โมนะครับโดยที่มีบรูโน่เป็น playmaker นะ ลุคใหม่แมนยูน่าตื่นเต้นนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ามีคนหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยกับการซื้อเบนเชสโก เขาคือ เรเน่มิลเลนสตีนนะครับ มิลเลนสตีนนั้นเป็นอดีตโค้ชปีศาจแดงซึ่งเคยเป็นมือขวาของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาก่อนนะครับคนนี้เก่งอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ มิลเลนสตีนบอกว่าแมนยูเนี่ยน่าจะซื้อโอลี่วัตกินส์ของแอสตันวิลล่ามากกว่านะ เขาบอกว่าเชสโก้เนี่ยโอเคเก่งนะครับเชสโก้เก่งแน่นอนนะแต่ว่ายังอายุน้อย ยังต้องเรียนรู้นะครับช่วงแรกเนี่ยต้องใช้เวลาปรับตัวการเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเชสโก้เปิดตัวแรงนะยิงได้ตั้งแต่ สามสี่ นัดแรกก็โอเคนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสสูงที่จะไม่เป็นแบบนั้นเพราะเชสโก้ต้องการเวลานะครับต้องการเวลาปรับตัวนะคำถามก็คือ แมนยูรอได้หรือเปล่า ถ้าประตูแรกมาช้าเนี่ยเชสโก้อาจจะกลายเป็น รัสมุสฮอยลุนสอง นะ โดนกดดันถูกมองว่าน่าผิดหวังอะไรประมาณนี้ครับ ตรงข้ามกับโอลิวัตกินซึ่งผ่านการเล่นพรีเมียร์ลีกมาอย่างโชกโชนนะครับประสบการณ์สูงนะพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ยิง เจ็ดสิบห้า ประตูจาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นัดในพรีเมียร์ลีก มิลเลนสตีนบอกว่าถ้าซื้อวัตกินส์เนี่ยมันใช้งานได้เลยค่าตัวถูกกว่าเชสโก้ด้วยนะครับแต่ก็แน่นอนอายุมากกว่านะ เรเน่มิลเลนสตีนบอกว่าแมนยูเนี่ยน่าจะคว้าโอลิวัตกินส์เข้ามาแล้วค่อยๆพัฒนา รัสมุสฮอยลุนต่อนะครับ ไม่ต้องไปขายทิ้งขายตอนนี้ขาดทุนเละเทะเลยนะฮอยลุนอายุเพิ่ง ยี่สิบสองไงยังไปต่อได้นะครับถ้ามีรุ่นพี่มาช่วยประคองและให้เวลาเขาเรียนรู้อีกหน่อยเนี่ยนะ ก็ยังมีอนาคตอยู่ยังใช้งานได้อยู่แต่ต้องรอนะ อดีตโค้ชคิดแบบนี้นะครับแต่รูเบนอโมริมคงคิดอีกอย่างหนึ่ง นะ โอเครอดูกันไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ